วันนี้อันนี้จะมาแนะนำเป็น portion control guide นะคะ เราไม่สามารถทำทั้งชีวิตได้มาชั่งน้ำหนักของอาหาร แล้วเราจะเบื่อง่ายมาก สมมติว่าเราอยากจะให้ควบคุมน้ำหนัก ขอให้สองฝ่ามือต่อมื้อนะคะ มื้อแอนนี่จะเป็นเท่านี้ แล้วก็เปลี่ยนอะเท่านี้ มือใหญ่ต้องกินใหญ่กว่า โปรตีนเราทำเป็นถั่วเก้าชนิด อันนี้ไปปุ๊บอะเราได้สิบสองแกรม แต่เราซื้อจากข้างนอกมีแค่สองสามแกรมอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาที่ mental ของเราค่ะ ความคิดของเรา ภายในของเรา สุดท้ายอะเราต้อง back to habit everything เราเป็นเรา
ได้ความรู้นอกเหนือจากเรื่องของ nutrition ด้วย อย่างเช่น การนอน การทำสมาธิหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะประทับใจในส่วนนั้นครับ
รู้เรื่องการทำ anti inflammation คืออะไร แล้วเราต้องทำยังไงเพื่อแบบ anti มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ได้ทั้งความรู้แล้วก็วิธีการใช้เครื่องที่มาจากผู้ใช้งานจริง เพราะว่าได้จากทั้งวิทยากรแล้วก็เพื่อนๆผู้เข้าร่วม Workshop
ได้รู้จักส่วนประกอบของอาหารเยอะขึ้น มีหลากหลายที่เรายังไม่เคยเห็น
ความรู้เยอะมากทั้งเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็การใช้เครื่องด้วย เรารู้สึกประทับใจมากค่ะ
ชอบถั่วเหลืองที่ใส่ขมิ้น
ชอบน้ำเต้าหู้ขมิ้นค่ะ
นมถั่วเหลืองขมิ้นคือหอมขมิ้นชอบค่ะ
ชอบเมนูซุปที่สุดค่ะ รู้สึกว่ามันเอาหลาย ๆ อย่างมาผสมกัน แล้วก็ออกมาเป็นซุปที่แบบมันอร่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ
Turmeric soy milk ครับ คือ combination มันดูเหมือนนึกภาพไม่ออกอะครับว่าจะเป็นยังไง แต่พอทำออกมาแล้วชิมแล้วรู้สึกว่าอร่อย
ได้รู้มากขึ้นว่าเออบางทีเราทำอย่างเดียวหรือว่าสองสามอย่าง แต่ว่าพอมาเห็นจริงๆมันก็ทำได้อีกเยอะมาก ก็จะลองเอาไปทำเมนูอื่นรับประทานดูค่ะ
ก็คือจะลองกลับเอาไปฝึกทำที่บ้าน เพราะจริงๆอ่ะเป็นคนไม่ได้ทำอาหารเลย แต่รักสุขภาพ
อย่างแรกเลยคือเรื่องของปริมาณที่ที่ควรจะต้องทาน อย่างเช่นวันนี้ก็เรียนว่าแบบโอเค ปริมาณที่ต้องทานดูจากมือใช้ tools ได้ว่าไฟเบอร์หรือว่าโปรตีนหรืออะไรต้องทานปริมาณเท่าไหร่
ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือให้เรามีชีวิตที่ง่ายขึ้น เวลาเราทำงานเนี่ย เราเร่งด่วนเราต้องการกินอะไร ที่มันแบบทำได้ง่ายแล้วเร็วอะแล้วเครื่องนี้ตอบโจทย์มากคือทำเองล้างเองได้อะค่ะอืม
เอาไปใช้ในมื้อเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะปกติไม่ค่อยได้ทานเท่าไรหรือว่าแบบตื่นสายแล้วก็จะรู้สึกว่าทานรวบยอดไปเลยดีกว่าแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ต้องใช้ effort ในการทำเยอะเท่าไรก็รู้สึกว่าเป็นน่าจะปรับใช้ได้ง่ายค่ะ